สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-S สิบ นะครับ นี่คือ Epson โปรเจคเตอร์ EB-S สิบ นะครับความสว่าง สองพันหกร้อย ลูเมน Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า SVGA นะครับตัวนี้ไม่มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมีเพียง ช่องต่อ วี จี เอ แล้วก็ เอ วี นะครับนี่ครับ อ่าก็จะมีเป็นอ่าวิดีโอเส้นเหลืองๆนะครับแล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่า วี จี เอ นะครับแต่ผมไม่ได้ต่อนะครับ อ่าแจ้งคุณผู้ชมบางท่านนะครับอาจจะไม่ทราบนะครับว่าถ้าต่อด้วยช่องต่อ วี จี เอ นี้ความคมชัดก็จะสูงน้องๆของ เอช ดี เอ็ม ไอ ทีเดียวนะครับแต่ ถ้าต่อ เอ วี เส้นสีเหลืองเส้นเดียวนะครับเนื่องจากแม่สีไม่มีอะไรเลยก็คือเส้นเหลืองๆเส้นเดียวแต่ ดู วี จี เอ นะครับมีขาเป็นสิบ สิบขานะครับเพราะฉะนั้น ความคมชัดความแจ่มสว่างจะต้องต่อเข้าช่องต่อ วี จี เอ ตรงนี้นะครับเท่านั้นถึงจะแจ่มสว่างนะครับแต่วันนี้ผมจะทำการทดสอบต่อเส้นเหลืองๆให้ดูนะครับหนึ่งเส้นนะครับว่ามันก็ใช้ได้เช่นกันนะครับแต่ความคมชัดนี่ drop ลงเยอะเลยนะครับเยอะกว่าช่องนี้นะครับเยอะ ความคมชัดตัวนี้จะไม่สูงเท่า วี จี เอ หรือคอมพิวเตอร์ช่องสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดใช้อยู่หรือซื้อไปผมแนะนำเลยว่าให้ต่อช่อง วี จี เอ จะดีที่สุดนะครับแต่ช่องนี้ผมต่อให้เป็นตัวอย่างดูแค่นั้นเองนะครับนี่ครับเส้นเหลืองๆผมต่อวิดีโอออกมามันก็ได้เช่นกันแต่ความคมชัดจะไม่ชัดนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ เปิดเครื่องแล้วก็มาทำการทดสอบกันเลยนะครับว่าความคมชัดนั้นจะเป็นยังไงนะครับ สองพันหกร้อย ลูเมนของ Epson EB-S สิบ ตัวนี้นะครับผมแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าต่อด้วยเส้นสีเหลืองความคมชัดจะลดลงเยอะเลยนะครับเยอะลงมากกว่าต่อด้วยคอมพิวเตอร์ตรงนี้หรือว่า วี จี เอ นะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับให้ต่อ วี จี เอ นะครับอย่าต่อเส้นเหลืองนะครับอ่ะ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับโน่นแหละครับผมจะทำการทดสอบให้ทุกท่าน ได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะไปดูไปฟังกันเลยครับเพลง นี่ขนาดต่อเส้นเหลืองเส้นเดียวนะครับ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้าง
ดูครับคุณผู้ชมครับ
เป็นสาว
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
ของน้องนั้นแม้ต้องการจะ สาวอีสานบ้านก็เช้าก็ไกลนาคมได้มาลำไหล เป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูได้ได้ จงปราณีน้องแน่จักหน่อยทักน้องบ่อยๆพอน้องได้ก็ดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำเขาจะดำก็ดำแต่ สาวอีสานมองมาน้อง ลอยใจเลื่อนลอยคอยหา เป็นลูกชาวนา
แสงพุ่งเหลือเกินครับคุณผู้ชม
บ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องเมียอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแทงแนงได้หรืออายบ่อยากมาแล สาวอีสานบ้านป่าช้าก็ไปทุ่งนาคง เป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดู ได้เด้อส่งปราณีน้องแน่จักหน่อยทักน้องบ่อยๆ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Epson Projector EB-S สิบ ตัวนี้นะครับความสว่าง สองพันหกร้อย ลูเมนนะครับนี่ต่อด้วยช่องต่อสีเหลืองๆช่องเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับยังคงสว่างยังคงคมชัดขนาดนี้ตัวนี้เปลี่ยนหลอดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ เปลี่ยนหลอดใหม่ใสปิ๊งเลยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ